สเปคเหรอครับ ยิ้มสวยครับ
ไม่วี้ดว้าย
น่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศมากกว่า
ขอเป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วกันครับ
โดยทั่วไปมันก็จะยุ่งเป็นช่วงครับ แล้วแต่วันก็จะมีเวลา fix ในการทำงานอยู่ค่อนข้างตายตัวไม่สามารถจะลากระทันหันหรืออะไรได้
ส่วนใหญ่จะทำอยู่ที่บ้านครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือน process ในการทำงานผมครับ เพราะว่าผมทำงานด้านศิลปะอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะย้ายไปไหนได้มาก
ทำ ซี เอส อาร์ ทำเพื่อสังคมอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ไปเจอใครเท่าไหร่
โดยปกติแล้วเราจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์ส่วนใหญ่งานจะอยู่เป็นลักษณะเหมือนอยู่ในคอนโด เราก็จะมีทีมเขียนซอฟต์แวร์เราทำสตาร์ทอัพเราก็จะเลิกไปดึกหน่อย
ยิ้มสวยครับ ยิ้มง่ายคุยเก่งไม่ได้ scope บางคนก็แล้วแต่ว่าสะดุดตาไหมบางคนก็ขาวหมวยบางคนก็ตาโตคืออยากรู้จักหลายๆคนหลายๆอาชีพได้เรียนรู้อะไรต่างๆนอกเหนือจากที่เรียนมาครับ
ชอบผู้หญิงที่มองแล้วเหมือนแบบ เราแต่เป็นผู้หญิงอะเหมือนเราอ่ะแบบเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนเราก็คือนิ่งๆไม่วี้ดว้ายผมชอบคนที่แบบคุยด้วยกันรู้เรื่องแลกเปลี่ยนอะไรใหม่ๆได้จะรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ
อย่างแรกก็เราก็ดูที่หน้าตาก่อนครับขาวหุ่นดีอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นเรื่องของนิสัยเนี่ยก็ต้องจิตใจดีอาจจะต้อง support กันได้อะไรเงี้ยครับขอเป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วกันครับ เวลาของเขาจะค่อนข้างยืดหยุ่น
เขาอยู่กับเราเนี่ยมันเหมือนกับเป็น buddy อะครับแล้วทำอะไรไปด้วยกันได้ มีเป้าหมายชีวิตร่วมกันได้ น่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศมากกว่า
ดูน่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ
เราว่าเป็นสาวหวานเหมือนแบบชอบแต่งตัวนิดนึงไม่ไม่ไม่น่าจะทำงานประจำ
คนที่สามคิดว่าเป็นสาวเรียบร้อยครับ
ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนแบบตลกอะไม่รู้รู้สึกว่าจะต้องเป็นคนแบบทะเล้นแน่ๆเลย ชัวร์ ดูดูไม่ออกอาจจะด้วยด้วยรูปดูแบบว่าจิกนิดนึง <laughs> เราเลยไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ใช่
ดูดูดู
น่าจะเป็นแอร์โฮสเตส เราว่าเนี้ย ทำธุรกิจ อ่าฮะอันนี้เราว่าการตลาด นี่ก็ต้องเหลือ audit แล้วดิใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ผมเห็นด้วยครับเห็นด้วย
ดูเขามีชีวิตราตรีทุกวันเลยเลิกงานแล้วก็แบบสักหน่อยกินสักหน่อยดื่มสักหน่อยอะไรเงี้ยครับ
รูปแรกก็มองว่า ดูเป็นคนแต่งตัวเก่งปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้ชอบงานปาร์ตี้สังคมมีเพื่อนฝูงเยอะ
ผมว่าเขาดูสดใสดีอะพี่เขาแอบจะเซ็กซี่
น่ารักดีครับหน้าตาดีดูจิ้มลิ้มดีครับ
เขาน่ารักดีอะพี่ คือผมรู้สึกว่าผู้หญิงที่ใช้กระเป๋ายี่ห้อเนี้ยเป็นผู้หญิงที่แบบตามเทรนด์ตามเกี่ยวกับด้านแฟชั่นอะไรเงี้ยพี่
ดูแล้วคนนี้ดูเรียบร้อยคุยสนุกอะไร
คนเนี้ยสวยเลยพี่แต่ว่าผมว่าเขาดูเข้าถึงยากไฮโซรวย perfect
คนนี้ก็จะดูน่ารักดีมั่นใจในตัวเอง self อะไรเงี้ยครับ พี่ว่าคนแรกน่าจะแนวแนวแอร์โฮสเตสครับคนที่สองน่าจะแนวขายเสื้อผ้าออนไลน์นะครับคนที่สาม marketing คนที่สี่นักบัญชีครับ น่าจะคนนี้ครับ
จริงๆผมว่า
ผมคนนี้ครับ
ตายแล้วคนเดียวกันด้วย
แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตส
ใช่
นักบัญชีครับ
อันนี้เป็นแอร์โฮสเตส
ไม่ได้เจอครับ ก็คงเจอแต่คนไข้
เวลาทำงานจริงๆจะอยู่ที่บ้านแทบจะไม่ค่อยได้เจอใคร
ไม่มีทางได้เจอ
อืมไม่มีเหมือนกันครับ
ก็ทำความรู้จักครับ ก็อาชีพเป็นเป็นส่วนหนึ่งครับ แต่เขาได้ต้องคุยกันถึงจะรู้ครับ
ก็คุยครับทำความรู้จักกันไว้ครับ
คุยกันได้เพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่คุยกับคนอื่นง่ายอยู่แล้ว Noonswoon เนี่ยจุดเด่นเลยเราเรามองว่ามันเป็นแอปที่เป็นธรรมชาติ คือหนึ่งวันเขา match ให้เราหนึ่ง match แล้วเราก็ใช้เวลาหนึ่งวันในการคุยกับเขา ดูว่ามันโอเคไม่โอเคใช่ไหมครับ ถ้าไม่โอเคเนี่ย โอเค เที่ยงหน้าเนี่ยเราก็มาอีก match หนึ่งแล้ว